โอเคนะฮะสวัสดีกันด้วยนะครับ อยู่กับผมนะครับนายเกมเกมเมอร์นะครับ แล้ววันนี้จะมาเล่น Minecraft ต่อจาก EP 1 กันเลยนะ เป็น EP 2 นะครับ เกาะร้างนะครับ โอ้โห ตะกี้เริ่มมาก็ลิ้นพันกันอีกแล้วนะครับ โอ้โห เกือบ fail แล้วนะครับ มาเราจะมา เซิร์ฟคนดีนต่อเลยนะครับ ต่อจากเดิมนะครับ โอเคนะครับ ข้างนอกก็ยังมืดอยู่ตามเคยนะประมาณนี้ นี่คนแก่ๆนะ คนแก่ เฮ้ย โอ้โห วิ่งมายิ่งกว่าเด็กเกิดที่เชียงใหม่แล้วมึง โอ้ จะเก็บดาบไว้ก่อนนะตอนนี้คือตอนนี้ ทำได้แจ้งแบบนี้เลยหรือ อันนี้ลองให้ความตัวนะ โอ้โห อยู่ตั้งไกลมันมองเห็นได้อย่างไร Enderman เนียนเหลือเกิน นี่ผมไม่เป็นไร ผมนี่เดินหนีว่าจะแฟกอีกฮะ ตรงไส้ปานปวง มันมีบั๊กเรื่องการกินอาหารอยู่นะฮะ ก็อะไรประมาณนั้นเลย โอเค ต้องตัดไม้เพิ่มนะเนี่ย ทีนี้ผมก็จะรอให้เช้านะ ผมจะทำการ สร้างของต่อนะ โว้ยโอเค นะ โอ้โห ครับ มันแหลกยังไงไม่รู้มันแหลกยังไงไม่รู้ฮะ2โอเค2 โอเคเข้าใจแล้ว เดี๋ยวจะรอเช้านะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ งานงอกแล้ว เอ๊ะ วิ่งไปยิงกดเป็นไรอ่ะ เอ็นเดอร์มวยหัวแคนเอ๊ะเดี๋ยว ผมพูดผิดโทษครับโทษครับ พอดีผมจะพยายามไม่พูดคำหยาบนะครับ เผลอไปแล้วครับ อย่าผวนคำนะฮะ ได้โปรดอย่าผวนคำ เอ้ย เอ้ย งานเข้าแล้วงานงอกแล้ว งานงอกแล้ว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  เอ้ย ไม่น่าผวนคำเลยฮะเป็นไงหลักกรรมตามสนองเลย โอ้ยรอดมันได้แบบฉิวเฉียด สเลดไก่มาก ไม่ใช่ว่ามันยิงนะเว้ย เย่ไม่มีใคร นั่นไง โอ้มันพังประตูได้เลี้ยว ปวดหัวเลย แสดงว่าผมปัดเป็นปานกลางแน่เลยผมว่านะ ปรับยังไงก็เหมือนกันแหละแต่ถ้าปรับอันสุดท้ายนี่คือยากสุดนะครับ โอ้ยโทษครับ โอ้ย เฮ้ เอาไปขุดเหมืองกันดีกว่าฮะ เดี๋ยววันเสาร์เนี่ยจะมีคนมาแลนด้วยแล้วนะครับแลนนะครับไม่ใช่แล <sighs> นะ จะมีคนมาเล่นกับผมด้วยนะครับไม่แน่ใจว่ากี่คนนะแต่ที่รู้เนี่ยจะเป็นเรื่องที่ฮากันมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวติดตามชมรับชมกันได้เลยนะครับผม รับรองว่าฮาแน่นอนฮะสำหรับใครไม่ฮาก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะผมไม่อยากจะมีปัญหาอะไรครับ ขอโกงนะ ไม่ตั้งใจจะโกงนะ แต่ ไม่ตั้งใจจะเจตนานะ เจ็บจมูกอ่ะ เอ้ย แสบโว้ย เหี้ย อันแน่ๆไม่ได้มีแค่ หนึ่งอันโอ้โห เริ่มมาขนาดนี้ก็ถือว่าแจมนะโอ้โหยังมีอีก ขออีกแจม หมดละ เสียใจ อยู่นี่มันอาจจะไม่ดีมากนะ ถ้าเข้าไปข้างในอาจจะมีแบบแสงบ้างดิ ไปเลี้ยว เอามาดีกว่าฮะ ไปเลี้ยว ผมจะคะ เย้ ทำฐานดีกว่าฮะ เย่ได้เตียงนอนแล้วฮะ ที่เหลือทำไฟ <laughs> โอ้ยน่าสะบัดโว้ย ขออนุญาตนะ เฮ้ย สวย <laughs> ทำมา ผมต้องทำพยายาม ต้องทำให้ช่องหนึ่งมันว่างอะ คือจะทำแบบนี้ดีไหมมันมีช่องว่างเยอะดีนะฮะ ไอ้กดอะไรก็ด้วยนะฮะ กดได้นะ เป็นเพราะติดนะฮะ ผมว่างั้นอาจจะเป็นเพราะว่าติดตรงส่วนช่องนั้นอยู่นะครับ ช่องนะครับไม่ เอาอีกเริ่มแล้ว ผมเริ่มติดแล้ว มันติดเลยแล้ว โอเคแค่นี้ก็ได้ฮะ ขอให้มันขยับช่องอย่างนี้ได้พอฮะ โอเคขอให้มันขยับได้พอ โอ้ยกด ไม่ได้จับแบบนี้นานนะฮะ ปรับเดี๋ยวไม่ไหวอันเนี้ยอย่างเงี้ยตะเกียบไม่ไหว โอเคอย่างนี้ได้อยู่ ว้าว นึกก่อน6 อันพอ ครับ 3 1 2ถ้าจำไม่ผิดน่าจะครบมั้ง หลังคายังไม่ได้ติดด้วย ผมจะค่อยๆทยอยขยายบ้านไปนะ ไม่อยากรวดเร็วเลย ปากแทบบุ ไม่เป็นไรครับรอเพื่อนเข้ามาแล้วค่อยให้มันเดี๋ยว ถึง ว้าวเสียดายจัง อุ้ย ใช้6ถูกแล้วเหลือ16อันพอ มันบั๊กฮะอย่ากดรัวนะฮะอย่ากดรัวนะฮะไม่มันบั๊กอยู่นะครับลิ้นพันตลอด ไป โอ้แลก เอ้าโอ้นึกว่าบั๊ก โอเค รอ setting มันตกนะฮะ โอ้ อันนึงก็ไม่ได้เนาะ เราก็จบละ โอเคเรามาทำมาเลย เอ้ยกดไม่ติด เราต้องเล็งดีๆครับ ต้องใช้สมาธิขั้นร้ายแรงครับในการ ทำตึบ ตึบ ตึบ สมาธิครับสมาธิ สมาธิสมาธิตึบ ตึบ ตึบมันยากมาก ต้องประตูด้วยเลยไหม ตึบ อาเจ้า ไว้ กดไม่ติดเหรอ ติดไม่ติด เดี๋ยวค่อยขยายบ้านนะฮะ ขยายบ้านนะไม่ใช่ขยาย พอ มาฮะ เราจะเข้าเรื่องราวกันดีกว่า เดี๋ยวซีผมจะใส่ไว้ใต้คลิปนะคะถ้าสมมติใครที่ไม่ค่อยอยากจะดูเลยนะครับ นักเนี่ย โอ้ยจะเหลือช่องสุดท้ายบ้างก็ไม่ได้เลยใช่ไหม ไม่ใช่หมายถึงว่าจะเข้าช่องสุดท้ายไม่ได้เลยใช่ไหม มืดแล้วมีเตียงไม่กว่า เนี่ยเดี๋ยวจะทำฟาร์มข้างหลังนั่นแหละฮะ เนี่ยจะได้ขยายบ้าน ครับ อูจู โอ้แลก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  หน่อย ตื่นเช้าแล้วเด็กๆ เครียดเลย เครียดอย่างอายุ2เครียดอย่างอายุ18ปวดหัวเลย โอ้ my god มันมีบั๊กการทำประตูอยู่มั่งว่ะ ทำเผื่อไว้ก่อนเผื่อเจอทองเจอเพชรอะไรพวกเนี้ย แต่จะยังไม่ใช้นะ โอ้จัดใหม่ก็ได้เว้ย ทำอะไรต่อดีฮะหรือว่าจะปิดคลิปเลยอาจจะสั้นเกินไปนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยอยากทำคลิปสั้นๆอยู่นะครับ ไม่ลง โอ้ มันบั๊กหรืออะไรคือสัตว์เนี่ยมันเกิดขึ้นมาเรื่อยๆเลยก็ดีเหมือนกันนะหรือว่ามีดินเยอะจัดนะมีดินเยอะอุดมสมบูรณ์นะอุดมสมบูรณ์ นะ อุดมสมบูรณ์จัดนะ โอ้ย แหลก คนแหลกนะ โอเคครับ เราจะไป ขุดเหมืองกัน นะครับ ท็อตเต็มที่ ลืมปิดประตูบ้าน วิ่ง ปักไฟ ปักไฟ ปัก อันนันนา ปลัก ปลัก อู้ยาวด้วย ปลัก เปล่า แป๊กเลย โอ้ ผมจะเล่นเกาะร้างให้จบนะ คือจบ EP อะไร จบ EP ที่ 20 นะครับ คือตอนนั้นของอาจจะโหดเลยก็ได้ นะครับ น่าจะจบ แล้วแต่นะว่าจะจบ EP ไหนนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผมจะจบที่ EP อะไรนะครับ ไม่ค่อยแน่ใจ โอ้ ชัดเจน เฮ้ย นะครับ ตันซอย9แล้วนะ มันจวนแล้วอะ หาแร่กันนะ อุ้ย ถ้ามันจะเนียนขนาดนี้ โอ้ผิด มันเนียนจริงๆเลย โอเคนะครับ โอ้ก็หาเหล็กกันได้อีกแล้ว ก็ เลย ทางเข้าบ้านอยู่ไหน โอ้ย ช่างมัน เดี๋ยวค่อยทำ หาหินได้เยอะมากเลยตอนนี้ครับ ได้ไม้10 อันแล้ว อาหาร ขออาหารได้ไหม โอ้ย โทษครับ เอาก่อนได้ โอ้ย แลกอุ้ย โอเค โอเคนะฮะ ก็ขอจบ EP 2 ไปเพียงแค่นี้ก่อน เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาแต่งเติมผิวพื้นกันนะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ